สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราโฟร์มิกซ์ครับสวัสดีครับนินจา
โฟมิกซ์ครับ
โฟร์มิกซ์ครับ
สวัสดีครับแมกกา โฟมิกซ์ ครับ
สวัสดีครับโฟซองโฟมิครับ
สวัสดีครับจอร์โฟมิกซ์ครับเย้้แล้ววันนี้นะครับพวกเราทั้ง
เย
สี่ คนนะครับ ก็ได้มาอยู่กันที่หน้า เจดี
เจ ดี Sport
Sports นะครับ ซึ่งสาขานี้นะครับจะให้บริการอยู่ที่บริเวณชั้น สอง และชั้น สาม ของห้าง ICONSIAM ครับผม
เย้ครับแล้ววันนี้นะครับพวกเรานะครับจะพาทุกคนไปดูสินค้านะครับ
โอ้
Adidas ภายในช็อป เจ ดี Sport สาขา ICONSIAM นะครับ ถ้าพร้อมกันไปแล้วก็
ไปเลย
ไปดูกันเลย let's go
เบ้ถึงแล้ว
อืม
Adidas Original
นี่ไงโซนที่เป็นรองเท้า
โอ้ว้าว
Adidas ใช่ไหม
ใช่เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซนรองเท้าแล้วนะครับผม
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยโฟกชอบรองเท้า
เอ้ย
อ่า
มากๆ
ใช่
ทำไม
พวกเราพวกเราทั้งหมด
ชอบเหมือนกัน
เยอะมาก
ชอบรองเท้า
ชอบชอบ
เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนกัน
จริงๆแล้ว Adidas เนี่ยใส่ได้สามารถใส่ได้แบบทุกทุกที่เลยนะใช่ไหมอืม
ใช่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 
สามารถใส่ซ้อมเต้นได้ด้วยครับ
ใช่แล้วนี่ใส่ซ้อมเต้นบ่อยมาก
ใช่ใช่เห็นจอร์จใส่มาบ่อย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยครับ
ใช่
ผมใส่
มันก็สะดวกสบายอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่แล้วทุกคนแบบชอบคู่ไหนกันบ้างอ่ะแบบแบบที่มองอ่ะอ่ะเป็นพี่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นนินนะนินจะเลือกอันนี้ทุกคนถ้า
ครับ อ่าทำไมอ่ะ
รู้สึกเข้าเข้ากับชุดวันนี้ด้วยอันดับแรกก็เข้าชุดวันนี้เพราะแบบเป็นสีขาวก็สีกรมท่าใช่ปะแต่นี่ตรงนี้ทุกคนดู
อ่า อืม อ่ะมันคืออะไรครับ
เขียนว่า only at เจดี
เจ็ดร้อยห้าสิบ อ๋อไม่
เห็นปะ
อ่า
ก็คือถ้าเขียนแบบนี้นะครับก็แสดงว่ารุ่นเนี้ยจะมีขายแค่ที่แบบช็อป เจ ดี Sport เท่านั้น
เจ ดี Sport
โอ
ใช่
เลยปะล่ะ
้
ใช่ใช่ใช่
ไม่สามารถไปซื้อที่อื่นได้นะคะต้องมาที่ เจ ดี
ใช่
แล้ว
Sport ก็
ใช่
เขาแถมอันนี้ไหมครับ
จะได้รุ่นนี้ แอบซื้อเขาก็ต้องให้แหละ
เอ้ย
ใครอยากมาได้แบบเอ้ย
ไม่รู้
limited อะไรเงี้ยแบบที่ช็อปอื่นไม่มีก็สามารถมาซื้อได้ที่
อ่
อ่า
เจ
า
ใช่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 พิเศษสุดๆไปเลยนะครับสำหรับที่รองเท้าที่มีเฉพาะ
ดี Sport นะครับ
เจ ดี Sport นะครับผม ใช่แล้วครับ
อ่า
สำหรับจอนะจอชอบ เอ็น เอ็ม ดี ก็คือ
อ่า
นี่เลย
อ่านี่เราใส่อยู่เปล่าเนี่ย
เอามามาตอนไหนนี่
นี่อันอันที่ใส่นี่แหละ แต่ว่า
เฮ้ยนี่มีที่บ้าน
นี่นี่ชอบนี่ชอบทุกสีเลย
ใส่ มันดูสบายนะ
ใช่ดูสบายมากๆแล้วแบบพื้นด้วยความที่พื้นมันนิ่มอ่ะ
อ่าเป็นโฟม
ก็เลยใส่สบายอย่างที่โฟกซองบอกว่าอะไรนะใส่ซ้อมเต้นก็ได้ใส่เดินก็ได้
นุ่มเลยอ่ะ อืมใช่
อ่ะผมก่อนก็ได้
ให้ให้สิทธิ์แมกก้าก่อนเลย
ของผมเหรอผมคู่นี้แล้วกัน
เฮ้ย เหมือนเป็นรองเท้าวิ่งเหรอ
ใช่ มันคือ Adidas อะไรอ่ะใช่ชอบเพราะว่าลายมันดูแบบ
อุ้ยดูลายดิ
เฮ้ย
มันมีความเป็น
มาลายมาลายแบบ
ไม่รู้มันมีความเป็นไทยเออ
เหมือนมีความเป็นไทยด้วยเหรอ
เออมันดูแบบดูแบบมีอะไรอะครับ
แล้วมีอะไรครับ
อ๋อ
ถ้าเราใส่แล้วอ่ะมันก็จะมีคนแบบเหลียวมองได้อะไรเงี้ยอ่าว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือรองเท้าอะไรแล้วนี่มันคือลายอะไรแล้วคนใส่ทำไมหล่อจัง
อ่า
แล้วเป็นอะไรเราอะเป็นอะไร
อ่างั้นโฟกซองโฟกซองโฟกซอง
ฮะ
โฟกซองชอบมาไหนโฟกซองชอบมาไหนข้ามข้ามแบ็กก้าไป
พวกชอบพวกเปลี่ยนละพวกเปลี่ยนละ
อ่า
เอาเปลี่ยนคุณเลือกตอนไหนเนี่ย
<laughs> เป็นใจเองไง
โอ้มันอันเดียวกับผม
อ่า
เอ อ
เอออันเดียวกับพี่นิจาเลย
อันเดียวกับพี่นินไงเพราะโฟก
โอเค
อ่า
ชอบ
ชอบรองเท้า
เพราะว่า ชอบพี่นินครับ
ชอบพี่เอ้ย
เฮ้ย
เออมันอันเดียวกันเลยนั่นน่ะ
ไม่กันนี่
เอาก็มันถอดมาให้ดูไม่ได้ไง
อ่ามันจะไม่สุภาพอ่ะ
อุ้ยมัน reflect ด้วยเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เห็นนี่นี่นี่ดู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 
เฮ้ยเฮ้ย
กล้องไงกล้องเห็นไหมอ่ะ
อุ้ยเอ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 อเออมัน reflect แฟด
พี่เห็นไหม โอเค
นี่แหละครับ ชอบคู่นี้ เพราะว่ามันมันมีแค่ที่ เจ ดี แล้วมันก็มีอันนี้ด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อได้ไหม
เอออยากรู้ว่าอ้ยากรู้ว่าถ้าซื้อรองเท้าที่เฉพาะ
ได
เจ ดี Sport นี่คือเขาแถมแท็กด้วยไหม
แต่ก็เท่มากเลยนะ
อยากรู้ก็ลองลองมาซื้อดูนะครับ
ใช่ครับ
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 ก็ลองมาเดินดูได้ที่ เจ ดี
เดี๋ยวผมซื้อก่อน
แล้วซื้อได้ที่ไหนบ้างครับแมกกาถ้าไม่สะดวกมาที่ช็อป
ก็ถ้าถ้าทุกคนนะครับไม่สะดวกมาซื้อที่ช็อปนะครับ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ดี สปอร์ต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็สะดวกมากๆเลยส่งตรงถึงหน้า
อือฮะ
ใช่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 
บ้านทุกคนเลยนะครับใช่ ก็สามารถกดสั่งซื้อก็ได้ครับ
ทุกคนเราจะบอกว่ารองเท้า
ครับ
ครับผม
Adidas แล้วนอกจากที่มีแบบโซนฝั่งผู้ชายหรือว่าตรงนั้นที่เราเห็นใช่ปะ
ครับ อืม
ครับ
จริงๆเนี่ยโซนฝั่งผู้หญิงดูดิ ที่ เจ ดี Sport คือมีเยอะมากแล้วแบบ
ว้าว ครับ
ผู้หญิงมันมีความแบบว่าจุกจิกน่ารักแบบไม่ว่าเราจะใส่แบบเป็นแฟชั่น หรือว่าเราจะใส่แบบออกกำลังกายเป็นสปอร์ตก็มีดูอย่างตัวนี้นะคะเห็นไหมเป็นลายดอกไม้อะไรเงี้ยแบบสวยมาก
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยแล้วที่สำคัญอ่ะเขา collab ดิสนีย์ด้วย
อ่า ใช่หรอ
ใช่ และไม่ใช่แค่ฝั่งผู้ชายนะของผู้หญิงก็มีนี่ only at เจ
Only at เจดี
ดี เห็นไหมแล้วก็มีมีเพชรด้วย เป็นแบบผู้หญิง โอ้ my god ใครที่อยากแบบมาซื้อหาก็สามารถมาซื้อได้เลยแบบ ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ แบบ
ใช่
ผู้ชายผู้หญิงของเด็กก็มี
ใช่ครับ
เด็กง่ายของเด็กก็มี
ใช่ครับแล้วต่อไปเราจะไปไหนกันต่อดีครับเมกา
ครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูเสื้อผ้ากันต่อครับทุกคน
อ่า
อ่า มันมีคอลเลกชันใหม่แบบไหน เราไปดูกันข้างล่าง ไปกันเลย Let's go
ไปกันเลย Let's go Let's go
เฮ้ย
โอเคครับฟกซอง ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนเสื้อผ้าชั้นสองนะครับผม
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยว่าทำไมชั้นสองเพราะเมื่อกี้เรามาจากชั้นสาม
อ่า ชั้นสามเป็น
ชั้นสามเป็นโซนรองเท้าที่เราดูเมื่อกี้
โซนรองเท้า ครับผม
เราลงมาข้างล่างเพื่อมาดูชั้นสองนะครับนี่
ชั้นสองก็เป็นเสื้อผ้านะครับ
เสื้อผ้า
ก็มีเป็นคอลเลกชันใหม่ของทาง Adidas นะครับ โซนนี้ก็คือมีคอลเลกชัน Adventure แล้วก็คอลเลกชันที่
Adventure
collab กับ
ฮาเล่ใช่
Harley ครับ ก็มีทั้งเสื้อ มีทั้งกระเป๋า มีทั้งหมวก แล้วก็มีเนี่ยที่ผมใส่อยู่เลย
ใช่ อ่า
กับกางเกงนี่
นี่เหมือนกันเลย
ทีเนี้ย
ใช่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ดีดีใช่เลย
แต่ในหุ่นน่าจะ
หุ่นก็คล้ายๆกัน
โอเค
อ่า
<laughs>
ครับผม
ใช่ครับ ก็นี่ทุกคนก็สามารถมาซื้อได้สวยมากเลยนะ
ใช่
สวยจริง
ใช่
มีเสื้อผ้า
สวยจริง
ใช่ใช่
เยอะมากดูดิ
ใช่ครับ
ไอ้รับหมดเลยอ่ะ
ใช่
ครับทุกคนนอกจากโซนตรงนี้แล้วอะที่ทุกคนเห็นแบบมีเอา
ครับ
adventure หรือว่าเป็นแบบว่าคลาสสิกแบบอาดิดาอะไรเงี้ยเรายังมีโซน
ครับผม
อีกฝั่งหนึ่งที่จะมีความแบบว่า เฮ้ยหวือหวาหรือคนที่แบบว่าชอบแต่งตัวอย่าง
ครับ
แมกก้าก็ใส่อยู่นี่ไง นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่แม่กล้าใส่อยู่เลย
โอเคไป
เนี่ยอย่างที่
หมวก
เห็นไหมเสื้อสีฟ้า
ผมบอกว่ามันมีหมวกมีกระเป๋าแล้วก็
สีสวยมาก นี่อย่างที่นินบอกดูอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแขนกุดเสื้อระบาย
มีอะไรอย่าง อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่ะ ใส่อีกแล้ว นี่ หรือใครจะคิดว่า Adidas จะเป็นดูดิ ซีทรู
เอ้ย
ในเสื้อยืด
อันนี้ Amazing มากเลย
สวยมาก
เฮ้ยเขามีสามผ้าในตัวเดียวนะ
ใช่ แล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำเลยคือนี่ crop top ซึ่งตอนนี้แบบคนใส่กันเยอะมากไม่ว่าแบบเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยนินจะบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเสื้อ
ครับ ใช่ใช่ใช่
crop แบบผู้หญิงใส่หรือแบบว่าใส่ให้เซ็กซี่น่ารักอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือแบบมันสามารถ
ครับ
match กับเสื้อผ้าได้อีกเยอะมากแล้วก็
ดูอย่างแมกก้าเป็นตัวอย่างครับแมกก้าใส่บ่อยมาก
ใช่ผู้ชายก็ใส่ crop ได้เพราะว่า
นี่ไง
ยิ่งผู้ชายแบบมีซิกแพคอะเล่นซิกแพคมาแล้วก็มีเขาเรียกนะ V-line อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เสื้อ crop top โชว์แบบ
นี่
oh my god เข้าใจ
ในใน
พวกสอง
ไหมทุกคน
ผู้ชายมีซิกแพคมี
ก็ใส่ครับ
V-line ด้วยนะ
<laughs>
นั่นแหละครับใครที่อยากแบบช้อปปิ้งก็สามารถแบบมาช็อปได้เนาะที่ช็อป
ครับ
ใช่ใช่
Adidas ครับ
ใช่แล้ว
ใช่ครับอ่ะ
วันนี้นะครับเราก็มี mission พิเศษมาให้เราเล่นด้วย
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เหรอ
อ่าเขาจะมีให้เล่นนะก็คือจะเป็นอะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ mission นะครับก็จะเป็นการจับคู่นะครับเพื่อที่จะเลือกเสื้อผ้าให้กับคู่ของเราเนี่ย ได้ match กันแล้วก็
อ่า
มาเดินแบบแฟชั่นโชว์กันครับโดยเราจะให้เวลา
อ๋อ
สิบ นาทีครับผมในการเลือกชุดให้กับคู่ของเราครับผม
อ่า แล้วแล้วแล้วเราแล้วเราคู่เราจะจับคู่กันยังไงครับ
โดนแน่โดนแน่ นั่นสิคะ
วิธีการจับคู่มันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับผมก็คือการโอน้อยออกครับ
อ่าใครออกก็คือออกไปก่อน
โอ้ไม่ออกแปลว่าอะไรอ่ะ
โอน้อยออกแปลว่าโอน้อยออกไง
อ่าอ่ะมันเรามาโอน้อยออกกันเลยทุกคนมาเข้ามาใกล้ๆครับ
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้คือโอเอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอตรงนี้เลยเหรอเอาเลยเลยเหรอ
เอาเอาเลยไหมเอาเลยดิ
เอาเลยก็ได้
ห้าหกเจ็ด
โอน้อย
ไม่ใช่ใครเขานับห้าหกเจ็ดแปด
แปด เอาเหรอ
โอ
โอน้อยออก
โอจับคู่
อาดิดาสอาดิดาสอาดิดาส
เอ่อ อาดีอาด
อาด
อาดี
ี
ดาส
ดัก
อุ้ย
อาด
เจดีสปอีร์ต
ดี ดาส เฮ้ยเอาหมายถึงว่าต้องจับให้โฟซองเหรอ
เฮ้ยไป
ใช่
ใช่
อุ้ยโฟซองมานี่อย่าแกล้งพี่นะน้องรักเดี๋ยวพี่
โอเคครับก็
ไว้ใจได้ครับจอร์ด
ให้ตัวสวยเลย
ก็คือตอนนี้นะครับเรามีคู่แล้วครับคือจอร์จคู่แมกกานะครับพี่นินจาคู่โฟกซองครับผมโดยที่สมมติว่าเนี่ยเนี่ยจอร์จใช่ไหมครับจอร์จคู่กับแมกกาจอร์จก็ต้องเลือกให้แมกกาใส่โดยการ match ชุดนะครับผมแล้วเราก็จะมาเดินแฟชั่นแข่งกันครับ
อ่า โอ้เดินแฟชั่นด้วย
โดยที่ทุกคนต้องมีชุดเป็นของตัวเองนะโดยให้คู่ของเราเป็นคนเลือกให้
อ่า
ตอนนี้คิดไม่ออกว่าจะต้องเลือกให้ดีๆหรือจะต้องแกล้งวะแบบยังคิดในใจอยู่
ต้องให้คุณผู้ชมตัดสินแล้วแหละว่าจะเป็นยังไงว่าชอบแฟชั่นโชว์ของพวกเราหรือเปล่านะครับ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรา
เป็นเอาเป็นว่า ใช่
ไปเลยเหล่าดีไซเนอร์
ไปเริ่มเลยดีกว่า
ไปเลือกกันเถอะครับ
สามสองหนึ่งแล้วโจไปยุบพุท เย้ตอนนี้เราก็แยกตัวออกมาเพื่อที่จะเลือกของให้จอร์จนะครับว่าจะใส่เสื้ออะไรเลยเราตามไปดูกันดีกว่าอืมแล้วไปทางนี้ครับทุกคน
เอาตรงคือตอนแรกก็อยากจะแกล้งแม็กกานะแต่ว่าแม็กเพื่อนของผมเนี่ยเป็นคนที่แบบหล่อเท่สุขุม เท่สุดๆเราก็เลยจะไม่แกล้งเขาครับเราจะมาเลือกเสื้อให้เขาดีๆแล้วกัน
ผมสะดุดหนึ่งตัวแล้ว
จริงๆอยากจะเลือกสีชมพูให้นะแต่ว่าแม็กกาเราเป็นแบบคนสุขุมไง เขาจะมาใส่น่ารักแบ๊วๆไม่ได้ เราก็เลยจะเลือกสีดำนะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวนี้ จะจะเห็นได้ว่าแบบมีโลโก้ตรงกลางนี่โลโก้ Adidas ตรงกลางใช่ไหมครับ
กางเกงแล้วกันครับ กางเกงตัวนี้ เอ็กซ์ แอล เลย แต่ว่ามันแต่ว่าสวยนะ จริงๆอ่ะคือแต่ถึงความจริงเสื้อมันสวยมากเลยนะ คือตอนแรกผมก็อยากซื้ออยากตำแล้วตัวเนี้ย แต่ว่าก็เอาไว้ให้จอใส่แล้วกัน
อันนี้ slim fit แมกก้าน่าจะใส่ยาก ไม่งั้นแมกก้าจะดูตัวเล็กนะครับ ถ้าแมกก้าใส่ slim fit ปกติเวลาแมกก้ามาซ้อมเต้นจะชอบใส่กางเกง Adidas ที่เป็น นี่จำได้เลยนะ จะใส่กางเกง Adidas ที่เป็นแบบขาแบบรีบๆลงไปแบบแบบบีบจนเล็กที่สุดอะ บีบจนมันเล็ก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 นะครับ นั่นแหละครับ แล้วแมกก้าก็จะดูตัวเล็ก ซึ่งเราจะมาหากางเกงที่ทำให้แมกก้าดูตัวใหญ่ขึ้นโดยที่ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ
อ่าชิ้นสุดท้ายเป็นนี้แล้วกันครับ หมวก นี่ อยากให้จอร์จไปเดินป่าเขาก็ไปเดินป่าได้เลยชุดนี้ และนี่ก็นี่แหละครับก็คือชุดที่ผมเลือกให้กับจอช
แมกก้าน่าจะใส่ไซส์ S ได้ ไหมนะ ซึ่งมันจะเป็นแบบขาบานอ่ะ มันจะเป็นแบบขาบานที่มันไม่ใช่ ที่มันไม่ใช่แบบเข้ารูปที่มัน เรียกว่าอะไรนะ มันบีบกับขาครับ กระเป๋า งอ เดี๋ยวเราไปรอดูกันครับว่าแมกก้าจะแต่งตัวยังไงครับผม แมกก้า แมกก้า
แบบเราจะแกง <laughs> แกงไปเลยหรือว่าเราจะเอาแบบว่าเอ้ยให้น้องแบบใส่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเสื้อผ้า Adidas มีเยอะมาก เอาไงดีนะเอาแบบที่โฟกซองชอบเหรอ
ตอนนี้โฟกกำลังมาเลือกเสื้อผ้าให้พี่นินครับ ถึงตาของโฟกแล้ว เขาให้เวลากี่นาทีนะพี่ สิบนาที เขาให้เวลาสิบนาที
ยังไงยังไง นี่ขอเวลาคิดสิบวินาที
ทุกคนคิดว่าตัวนี้ work ปะ ถ้าพี่นินใส่ นี่ แล้วก็ไม่ต้องเลือกกางเกงให้พี่นินนะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนบอกว่าแบบเป็นคอลเลกชันใหม่ ฮาเล่ เอ็ก ก็ดีนะ พี่พี่ตากล้องว่าสวยไหมถ้าสวยให้พยักหน้า <laughs> ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละทุกคน
รู้ละโฟเอาตัวนี้ให้พี่นินครับ แล้วก็
เลือกอะไรอ่ะ
ฮะ
เลือกอะไรอ่ะ
เลือกชุดให้พี่นินไง จอช่วยเลือกไหม
ให้ช่วยเลือกเหรอ อันนี้คือเราแข่งกันปะ
เขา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 จะแกล้งพี่นิน
อ๋อนั่นทำไมอะ
เขาเอาตัวนี้ให้แต่ว่าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล
อ๋อใหญ่สุด
แล้วแล้วกางเกงเอาไซส์อะไรดี หรือว่า เอ็กซ์ แอล ด้วยเหมือนกัน รวมรวม จูๆนะทุกคนรู้รู้ว่าแค่นี้ครับ
ตอนนี้กางเกงนินกำลังสับ ทุกคนว่าขาสั้นหรือขายาวดีอะ ขาสั้นก็ได้ ห้องใส่เบอร์อะไรอ่ะนินจะเอาเบอร์ เอ็ม ให้โฟกซอง นินว่านะแค่นี้น่าจะพอละ เพราะว่าเราต้องยุนแบบว่าแค่นี้ก็สวยแล้ว
นี่ครับ present นะครับ present หน้าโรงเรียนก็คือตัวนี้นะครับ เอาเอาเสื้อมาให้พี่นินนะครับ กับกางเกงตัวนี้ครับพี่นินมาแล้วครับ ทุกคนเราไปกัน
เอ๊ะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับลุคใหม่ของเราสี่ลุคนี้ครับ
Yeah.
ก็คนละสไตล์เลยเท่สุดๆไปเลยนะครับสำหรับ Adidas เจ ดี Sport นี่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือ เจ ดี Sport นะครับผม
ผมครับ
ที่ทำให้เรามีลุคเท่ๆในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ใช่เลยครับ แล้วก็ใครที่อยากแต่งตัวแบบสไตล์สปอร์ตหรือว่าสไตล์แฟชั่นอย่างที่พวกเราแต่งกันอยู่ในวันนี้นะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับ ที่ JD Sport นะครับ at ICONSIAM นะครับ บริเวณชั้น สอง และชั้น สาม นะครับทุกคน
เอ้ย
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ โฟร์ มิกซ์ ดอท ออฟฟิเชียล ทุกๆช่องทางนะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของ KS GANG แล้วก็ YouTube KS GANG ครับผม แล้วก็ฝาก JD Sport Thailand ด้วยนะครับ สินค้าของพวกเขาลงตลอดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่ครับเยอะมากๆครับก็อย่าลืมมา
ใช่แล้วฮะ
ฝากด้วยนะครับ
ดูกันด้วยนะครับ
ฝาก
มาช็อปก็ได้นะครับ
ฝากสินค้าของ
ใช่ครับ
JD Sport ด้วยครับเย้
ใช่ครับฝากพวกเราด้วยครับ
เจ ดี Sport Thailand
แล้ว มาเจอกันใหม่นะครับทุกคนกับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดีครับ มานี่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 